สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับ sansern sansern นะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวนะครับสั้นๆนะครับสำหรับคนที่กำลังจะ ต่อใบขับขี่นะครับหรือว่าจะสมัคร ทำใบขับขี่ต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ไปต่อใบขับขี่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแบบห้าปีด้วยกันนะครับส่วนขั้นตอนเนี่ย คือเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องมาที่อาคารสี่นะครับที่ผมอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ในขนส่งของจตุจักรเขานะครับส่วนวิธีการเดินทางเนี่ยสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆกับ บี ที เอส หรือว่ารถใต้ดินเนี่ยนะครับ ก็เดินทางได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผมเองเนี่ยพอดีอยู่ไม่ไกลจาก บี ที เอส ก็เลยสามารถนั่ง บี ที เอส มาถึงตรงสถานีหมอชิตนะครับแล้วพอลงปุ๊บเนี่ยก็เดินเข้ามา ในตัวของอาคารได้เลยนะครับส่วนตัวตึกเนี่ยจะตัวตัวอาคารสี่นะครับจะอยู่ด้านเกือบในสุดเลย ตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังเดินทางไปอยู่นะครับเดินเดินเท้าเลยตอนนี้นะครับ ส่วนเอกสารนะครับที่จำเป็นจริงๆเนี่ยมีอยู่สี่อย่างด้วยกันนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวใบขับขี่เก่าของเราเองนะครับต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวเอกสารใบรับรองแพทย์นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับต่อมาก็จะเป็นตัวบัตรประชาชนนะครับและสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือเจ้าตัวแอปพลิเคชันที่ยืนยันว่าเราเนี่ยได้ผ่านการอบรมออนไลน์เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าในคลิปเนี่ยทำไมถึงความรู้สึกนี่มันเหมือนดูไกลมากๆนะครับคือในตัวบริเวณ นะครับทั้งหมดเนี่ยของขนส่งจตุจักรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ กว้างใหญ่พอสมควรนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงแล้วนะครับตึกเนี่ยก็คือเป็นอาคารสี่นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะต่อใบขับขี่หรือว่าทำทุกอย่างเกี่ยวกับใบขับขี่ต่างๆขออนุญาต ทำใบขับขี่ต่างๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมเดินมาดูด้านหน้าอาคารก่อน คือดูว่า ด้านหน้าเนี่ยมันมีให้เราเข้าคิวตรงไหนหรือเปล่านะครับ พอไม่มีอะไรแล้วเนี่ยนะครับก็พอด้านหน้า ตรงอาคารสี่เนี่ยทางใต้ตึกเนี่ยนะครับเขาจะมีเขียนไว้อย่างละเอียดเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคนที่มาต่อใบขับขี่เนี่ยจะต้องเข้าไปตรงไหนบ้างนะครับเขามีระบุเรียบร้อยแล้วนะครับคือเราแค่เดินเข้าไปอยู่ที่ชั้นหนึ่งแล้วก็เลี้ยวขวานะครับห้องอยู่ทางขวามือเลย นะครับสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยผมก็เดินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สังเกตทางขวามือเนี่ยมันก็ ออกมาช่วงเช้าๆเนี่ยมันดีตรงที่คนเนี่ยยังไม่เยอะมากนะครับช่วงเวลาที่ผมไปเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาก่อนเที่ยง ตอนนี้เนี่ยนะครับก็กำลังจะหยิบตัวโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ เพราะว่าในโทรศัพท์ของเราเนี่ยจะต้อง screen capture ช่วงเวลาที่เราจอง วันเวลาที่เราเนี่ยจะมา ต่อเจ้าตัวบัตรประชาต่อใบขับขี่ตรงนี้นะครับ
พี่ครับ อันนี้คือผมที่จองมานี่ต้องทำยังไงบ้างครับ อ๋อเดินเข้าไปข้างในได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะด้านหลังทำไมคะ
สวัสดีครับ อันนี้ที่จองคิวไว้ทำยังไงบ้าง
อ่า
เตรียมเอกสารก่อน
ใช่ มีมาครบไหมคะบัตรประชาชนใบขับขี่ใบรับรองแพทย์
มี มีครับ มีครับ
จ้ายื่นได้เลยค่ะ
พอถึงจุดตรงนี้เนี่ยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะให้เอกสารเรามานะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือเราจะต้องเซ็นชื่อนะครับ แล้วก็นามสกุล แล้วก็ เบอร์มือถือที่สามารถติดต่อได้นะครับ เราเขียนแค่สามอย่างเท่านั้นเองนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยเราก็ขึ้นไปชั้นสองกัน
ขึ้นไปชั้นสอง อันนี้ขึ้นไปชั้นสองได้เลยนะครับพี่ ครับ ชั้นสอง ไปนี่ทางนี้เลยนะครับ
ทีนี้นะครับพอขึ้นมาถึงชั้นสองเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือยื่นเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่หมายเลขห้านะครับ สังเกตว่าทุกอันเนี่ยทุก ช่องเลยเนี่ยจะเป็นเลขห้าหมดเลยนะครับเพื่อจะตรวจสอบข้อมูลว่าข้อมูลของเราเนี่ยถูกต้องถูกต้องไหมนะครับเบอร์โทรศัพท์ถูกต้องไหมเวลาติดต่อเนี่ยติดต่อได้ไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะทำการตรวจเช็คนิดนึงแล้วก็เราเนี่ยก็เซ็นชื่อรับทราบข้อมูลทุกอย่างนะครับแต่ก่อนจะเซ็นเนี่ยแนะนำว่า ดูข้อมูลก่อนว่าถูกต้องจริงหรือเปล่าทั้งชื่อทุกอย่างนะครับก่อนจะเซ็นนะ
นี่ครับ
เดี๋ยวถือเอกสารขึ้นไปติดต่อประชาสัมพันธ์ชั้นสามนะคะ
ครับผมหมดนี่เลยนะครับขึ้นไป ขอบคุณครับ
สังเกตว่าระหว่างทางที่ผมเดินมาเนี่ยนะครับคนเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับถือว่าการจัดการของระบบขนส่งเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ถือเอกสารทุกอย่างนะครับไปที่ชั้นชั้นสามนะครับชั้นสามมีอะไรบ้างชั้นสามเนี่ยจะเป็นชั้นที่เราเนี่ยจะต้องทำการทดสอบ นะครับว่าประสงค์ประสาทของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างสายตรงสายตาของเราเป็นยังไงบ้างตาบอดสีหรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยก็คือในเรื่องของการแต่งกายนะครับตรงนี้เนี่ยขอเน้นย้ำนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะไป ต่อใบขับขี่ต่างๆเนี่ยนะครับ เน้นว่า ถ้าเกิดว่าเป็นกางเกงเนี่ยแนะนำว่าเป็นกางเกงขายาวนะครับรองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าหุ้มส้นนะครับเป็นรองเท้ากีฬาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่รองเท้าแตะนะครับตรงนี้เนี่ยขอเน้นแนะนำเลยนะครับเพราะว่าเขาประกาศหลายทีมากๆแล้วนะครับพยายามอย่าทำผิดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะต้องกลับไปกลับมาหลายรอบมันจะไม่คุ้มกัน
ครับผม
รอหน้าทีนะคะ
ขอบคุณครับ
หลังจากที่ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็เตรียมมาถ่ายรูปนะครับทำบัตรนะครับอย่าลืมว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องเตรียมเงินไว้ด้วยนะครับตอนนี้เขารับแต่เงินสดเท่านั้นเองนะครับเตรียมจำนวนห้าร้อยห้าบาทนะครับถ้าเกิดว่าเตรียมพอดีเนี่ยก็จะสะดวกสบายกับเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยต้องเห็นใจเขาด้วยเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีการรับ การจ่ายเงินแบบอื่นนะครับ
ครับ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ครับผม
เงินทอนน้องเก็บได้เลยครับ
อันนี้ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับพี่
รถอะไรครับ
เอ่อรถเก๋งธรรมดาครับ
อ่าต่ออายุใช่ไหมห้าร้อยห้าบาท
ใช่ ห้าร้อยห้าบาทครับ นี่ครับพี่
มีเศษห้าบาทไหมคะ
เศษห้าบาท มีแต่สิบบาท
ได้ครับสิบบาทก็ได้ค่ะ
ได้นะครับพี่ขอบคุณครับ
คุณ sansern นะคะ
ถูกต้องครับผม
เอ้ยมีโอนทอนห้าบาท
ใช่ครับขอบคุณครับ
อ่าเตรียมถ่ายรูปค่ะถอดแมสออกได้เลยค่ะ
ครับ
น้องเดี๋ยวรออีกหนึ่งใบนะคะ แป๊บนึงนะคะรอกล้อง ด้านซ้ายยิบลงนิดนึงครับ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
นั่งรอแป๊บนึง
ครับ อันนี้ผมเก็บได้เลยใช่ไหมครับพี่
ค่ะเก็บได้เลยค่ะ
เออพี่ที่นี่เขารับแต่เงินสดแล้วก็รับอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ได้
เงินโอนไม่ได้เลยใช่ไหมโอเคก็ยังดีคลาสสิกดีครับ
เงินสดอย่างเดียวเลยใช่ ทางหลวงยังไม่ได้ทำการโอนผ่านบัญชี
อ๋อพวกคอมอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับพวกบาร์คงบาร์โค้ดนะครับ
ไม่มีค่ะ เพราะตอนเย็นพวกพี่ปิดบัญชีปุ๊บพี่ต้องเอาเงินสดทั้งหมดใส่ซองแล้วก็มีการเงินมารับ
อืม แต่มันก็เสี่ยงกับพี่นิดนึงนะเพราะว่าเงินมันก็ก็อันตรายนิดนึงนะ
อ่า แต่เขาเขายังไม่มีระบบนี้ไงเราก็เลยทำอะไรไม่ได้เรียบร้อยค่ะ
อืม เข้าใจ
ใช่ครับ อ่ะเชิญรอด้านนี้ได้เลยนะ
นะครับ
เขาจะให้โอนเข้าบัญชีเราก็ไม่ได้อีกเพราะมันเป็นเงินหลวงอ่ะโอนเข้าบัญชีส่วนตัวเดี๋ยวเกิดมีการตรวจสอบขึ้นมาทั้งๆที่สมมติว่าเราไม่ได้มีอะไรไปผิด
อืมอืม เอาพี่ก็โดนทั้งนั้นนะใช่เข้าใจ
เออคนที่ไม่สะดวกอ่ะของน้องเซ็นด้านในค่ะ บางคนจะให้โอนเข้าบัญชีก็ไม่เห็นนะพี่ว่าอย่า
ใช่เข้าใจ
มันไม่ควร
อืม
เนาะ คือณตอนนั้นอ่ะเขา เราจำอะไรไม่ได้พอผ่านไปเขาเรียกมาตรวจสอบเนี่ยก็จำไม่ได้หรอกว่า
อืม ใช่
ทำอะไรยังไงใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ทำทำทำให้ถูกตั้งแต่เริ่มต้นดีกว่าจะได้ไม่ต้องไอ้นั่นเออ
ก็วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็ลืมไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ peace.